ค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อาคิดพาทำ จะมาสอนทำโกโก้เย็น สูตรเข้มข้นนะคะ โกโก้ โกโก้นี่เราหาซื้อได้ตาม ตามร้านทั่วไปนะคะ เอ่อแมคโครก็มีนะคะ โกโก้ เป็นผงโกโก้นะคะ ส่วนอาคิดเนี่ยจะใช้ของ ของแบรนด์ของเอ่อ แฟรนไชส์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นของแฟรนไชส์เพราะว่าที่ร้านขายพวกโกโก้ พวกโกโก้ drip ผลไม้อะไรเงี้ยกาแฟอะไรเงี้ยอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้อาคิดจะมาสอนทำโกโก้เย็นสูตรเข้มข้นนะคะ สูตรนี้อร่อยมากนะคะ สูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์ นะคะ ก็จะมีโกโก้ มีนมข้นหวาน ใช้ของคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็มีนมข้นสูตรเอ็กต้าของคาร์เนชั่นนะคะ คือถ้าสังเกตได้ง่ายนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็น นมข้นเนี่ยจะกระป๋องเล็กนิดนึง ถ้าเป็นเป็นนมนม นมเอ็กต้าเนี่ยก็จะเป็นกระป๋องมันจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง มันจะเป็นน้ำใสๆอันนี้มันจะข้นนะคะ อ่ะ อันนี้ทำกินได้ทำขายดีนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะใส่นมข้นนะคะ เราจะใส่นมข้นที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร มันจะมีขีดอยู่ข้างล่างเนี่ยแดงๆเนี่ยค่ะ จะแดงหรือสีน้ำเงิน หรือจะแก้วใหญ่แก้วเล็กก็อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบมิลลิลิตร เราก็จะใส่ลงไปนะคะ อ่ะ เราได้ห้าสิบแล้ว ถ้าใครชอบหวานน้อยเราก็ใส่ตัวนี้ลดลงนะคะ ลดลง แล้วก็ใส่ตัวนี้ เอ่อ นมเอ็กต้า ของคาร์เนชั่นนะคะ ใส่ในแก้วเดียวกันเลย เพิ่มเป็นร้อยนะคะ ถ้าใครชอบ คือไม่ชอบหวานมาก ลดความหวานก็คือลดตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ เอ่อ เป็นร้อยเท่าเดิมนะคะ มันก็ความหวานก็จะลดลงนะคะ เข้าใจนะคะ คือถ้าต้องการหวานน้อย แล้วใส่นมข้นเนี่ย น้อยลงจะ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้ก็ใส่ยังสองร้อยเหมือนเดิม ใส่เข้า เอ้ย เพิ่มอีกห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยนะคะ ใส่เพิ่มไปเลยตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนแก้วนะคะ ใส่ไปเลย เพื่อความสะดวก เนี่ยค่ะ เทใส่ ให้ได้หนึ่งร้อยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะได้หนึ่งร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคนกันนะคะ คนให้นมเข้ากัน ทำอยู่หน้าบ้าน <laughs> เสียงรถก็จะดังนิดนึงนะคะ หน้าบ้านจะเย็นๆเราคนให้นมเข้ากันแล้วเราก็พักไว้นะคะ พอพักไว้ เราก็เอาน้ำร้อน ใส่แก้ว ที่แก้วตวงเนี่ย ที่เราใช้แก้วใหญ่เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ แก้วเล็กแก้วแก้วใหญ่ใช้ได้เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าขอให้น้ำร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อย คือเราใช้แก้วนี้ก็หนึ่งร้อย แก้วนี้ก็หนึ่งร้อยนะคะ หมายถึงว่าน้ำร้อนนะคะ เราใส่น้ำร้อนลงไปก่อน แล้วก็ตักโกโก้ โกโก้เราจะใช้ช้อน นี่นะคะ สองช้อน ถ้าใครชอบเข้มก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ ถ้าใครชอบเข้มนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ คนน้ำร้อนกับโกโก้ให้เข้ากันก่อน เพื่อให้มันแตกตัวนะคะ เพราะว่าถ้าโกโก้คนกับน้ำเย็นเนี่ย มันจะไม่แตกตัว มันต้องเป็นน้ำร้อนนะคะ สูตรนี้ สูตรนี้ทำกินได้ แบบง่ายๆที่บ้าน ทำขายดีนะคะ ก็ลองไปคำนวณต้นทุนดูนะคะว่าควรจะขายแก้วละเท่าไหร่นะคะ ที่ร้านอาคิดเนี่ยจะขายแก้วอยู่ที่ สามสิบห้าบาท สี่สิบบาทนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คือ สามสิบห้า สี่สิบ ขายได้ เรามาดูกันว่าคนเนี่ยคือให้มันแตกตัวให้มันแบบว่า โกโก้ เนี่ยค่ะ ให้มันดูเป็นน้ำเลย พอหลังจากนั้น เราก็จะใส่ โกโก้ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะคนพร้อมกันไปด้วยเลยก็ได้นะคะ เพราะเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความไวแล้วก็จะ คนพร้อมกันไปเลย นะคะ อันนี้เราได้โกโก้เรียบร้อยแล้วนะคะ โกโก้เย็นนะคะ เราจะใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ รวมแล้วมันจะได้ สองร้อย นะคะ สองร้อย มิลลิลิตร คือรวมทั้งนมทั้งนมเอ็กต้าทั้งโกโก้นะคะ ก็อยู่ที่จะประมาณ สองร้อย นะคะ มันจะมันจะพอดีกับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ ใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ยเราทางร้านเราเนี่ย ที่ทางร้านเราเนี่ยทางร้านอาคิดเนี่ยจะใช้น้ำแข็งก้อนเล็กนะคะ มันจะสะอาด เราจะไม่ใช้น้ำแข็งป่นนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครใช้น้ำแข็งอะไรสะดวกก็บางคนใช้น้ำแข็งหลอด ถ้าไม่มีก็น้ำแข็งหลอดใหญ่ๆมาทุบๆหน่อยนะคะ ถ้าถ้าเป็นหลอดใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้ากันนะคะ คือเราจะใช้หลอดเล็กนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่น้ำแข็งให้พอดีแก้วเลย เดี๋ยวพอราดลงไปนี่มันจะยุบอีกนะคะ เราก็จะราดโกโก้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะได้โกโก้เย็นที่แสนอร่อย ถ้าใครชอบมันเข้มข้นเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปได้นะคะ ตัวนมสูตรเอ็กต้า ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ชอบมันก็ใส่ไปนิดหนึ่งนะคะ เป็นไงคะ โกโก้เย็นอร่อยทำกินได้ ทำขายดีนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ฝากติดตามอาคิด เป็นกำลังใจให้อาคิดนะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องอาคิดพาทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ